วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่สนุกและน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้ผมได้รับเมลฉบับหนึ่งมาจากผู้ฟังทางบ้าน เมลฉบับนี้มาจากคุณจุ๋มครับ คุณจุ๋มเนี่ยได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับที่ตัวเองได้พบเจอในสมัยที่ตัวเองเคยเป็นแม่บ้าน ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา ซึ่งประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้คุณจุ๋มต้องลืมไม่ลงเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ โดยเรื่องนี้คุณจุ๋มเล่าให้ฟังว่า เรื่องราวนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นคุณจุ๋มอายุ 24 ปีครับ คุณจุ๋มจบการศึกษาในวุฒิปวช. ทำให้หางานได้ไม่ง่ายมากนะครับตัวคุณจุ๋มเองทำงานมาหมดแล้วครับตั้งแต่พนักงานร้านสะดวกซื้อจนถึงห้างสรรพสินค้า หลังจากเปลี่ยนงานมาหลายที่รอบนี้ตัวคุณจุ๋มเองก็ได้ไปสมัครเป็นแม่บ้านที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โดยโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ในจังหวัดอยุธยา ในตอนแรกที่ได้เข้าไปทำงานทางหัวหน้างานได้บอกว่าหน้าที่หลักๆของตัวเองที่จะต้องทำก็คือเก็บห้องหลังจากที่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกไปแล้ว รวมถึงดูแลความเรียบร้อยทั่วไปของตัวโรงแรมเอง ซึ่งก็เป็นงานปกติทั่วไปครับสำหรับตัวแม่บ้าน โรงแรมแห่งนี้ประกอบไปด้วยชั้นจำนวน 5 ชั้น และมีแม่บ้านดูแลทั้งหมดเกือบ 10 คน รวมตัวหัวหน้าด้วย ด้วยความที่คุณจุ๋มเป็นน้องใหม่ครับ และก็ยังเด็กอยู่ ในตอนนั้นเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ที่เป็นคุณป้าก็ให้การดูแลและต้อนรับตัวคุณจุ๋มเองเป็นอย่างดี ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างปกติ หลังจากที่เริ่มงานมาได้ประมาณ1อาทิตย์ ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางครับตัวคุณจุ๋มก็เริ่มรู้ว่าส่วนไหนที่ต้องทำต้องรีบทำหรือตรงไหนที่สามารถรอได้ แล้วหน้าที่หลักๆก็สามารถแบ่งเวลาได้อย่างลงตัวมากขึ้น หลังจากที่อยู่มาคุณจุ๋มก็พอจะเข้าใจว่าตัวโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่ดูจากภายนอกและดูใหม่ก็จริงครับแต่ภายในแล้วตัวโรงแรมค่อนข้างจะไปทางเก่า ทำให้แขกที่มาพักส่วนใหญ่ก็จะมาเพียงแค่ครั้งเดียวและไม่ค่อยมีลูกค้ามาพักซ้ำสักเท่าไหร่ ห้องที่ถูกเปิดใช้งานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ถึงประมาณแค่ชั้น 3 ครับ ส่วนชั้น 4 และชั้น 5 นานๆทีถ้ามีลูกค้ามาใช้บริการเยอะก็ถึงจะค่อยเปิดให้ขึ้นไปพักทำให้งานส่วนใหญ่ของคุณจุ๋มเนี่ยจะอยู่ถึงแค่ชั้น 3 เท่านั้น โดยเรื่องราวความหลอนเกิดขึ้นในวันวันหนึ่งครับ วันนั้นคุณจุ๋มจำได้ว่าทางโรงแรมเนี่ยได้มีโอกาสต้อนรับคณะทัวร์คณะหนึ่ง ซึ่งผู้เข้าพักค่อนข้างจะมีจำนวนมากทำให้โรงแรมในวันนั้นต้องเปิดขึ้นไปถึงชั้น 4 ในช่วงเวลากลางวันของวันนั้นครับหลังจากที่ได้ประชุมกันแล้วและได้รับทราบว่าจำเป็นจะต้องเปิดชั้น 4 ให้เข้าพัก ตัวคุณจุ๋มกับพี่คนหนึ่งก็ได้เดินขึ้นไปที่ชั้น 4 คุณจุ๋มพบว่าบรรยากาศค่อนข้างจะแตกต่างจาก3ชั้นล่างมากพอสมควร ชั้นนี้ดูอึมครึมไม่ค่อยสว่าง ทุกอย่างดูเงียบสงัด บรรยากาศแบบนั้นทำให้ดูน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก คุณจุ๋มได้แต่เดินตามรุ่นพี่ไปตามทางเดินอย่างช้าๆ มองซ้ายทีมองขวาที ก็พบว่าลักษณะของห้องพักที่ชั้นนี้ก็เหมือนกับชั้นอื่นๆครับ ชั้นอื่นๆที่ตัวเองได้ทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ ตัวรุ่นพี่ได้บอกกับคุณจุ๋มว่า ห้องพักชั้นนี้ได้ถูกทำความสะอาดไว้อยู่แล้วเป็นระยะระยะ หน้าที่ของเราในวันนี้ก็คือแค่เปิดประตูห้องพักทุกห้องเพื่อระบายอากาศ และจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำให้ครบทุกห้อง เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วทั้งคู่ก็เลยตกลงกันว่า ตัวทางรุ่นพี่เองเนี่ยจะดูแลห้องทางขวาทั้งหมดครับ และคุณจุ๋มจะดูแลทางห้องทางซ้าย ซึ่งชั้นนั้นห้องพักจะแบ่งเป็นฝั่งละ10ห้อง ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ หลังจากที่คุณจุ๋มเดินมาได้ครึ่งทางครับ เมื่อมาถึงห้องหนึ่ง คุณจุ๋มเปิดประตูเข้าไป แต่สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือห้องนี้ค่อนข้างจะมีกลิ่นอับมากกว่าห้องอื่น และที่แตกต่างไปจากทุกห้องก็คือผ้าม่านของห้องนี้ถูกปิดไว้อย่างมิดชิด ไม่เหมือนห้องที่ผ่านมาที่เวลาเปิดเข้าไปก็จะมีการแง้มม่านไว้เล็กน้อย แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับ ได้แต่เดินฝ่าความมืดเข้าไปที่ม่านแล้วก็เปิดออก เมื่อแสงจากภายนอกสาดเข้ามาในห้อง คุณจุ๋มพบว่า ห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างดูใหม่กว่าห้องอื่นครับ ทั้งที่เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบเดียวกันแท้ๆ แต่สีสันรวมถึงการใช้งานแค่มองแป๊บเดียวก็รู้ได้ทันทีครับ ว่าห้องนี้ไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นคุณจุ๋มไม่ได้คิดอะไรครับ ได้แต่ทำงานต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินออกจากห้องมา หลังจากที่เตรียมงานกันจนเสร็จในวันนั้น ในช่วงบ่ายทางโรงแรมก็ได้เปิดให้ลูกค้าได้เข้าพัก ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เย็นวันนั้นคุณจุ๋มก็ได้เดินทางกลับบ้าน เช้าวันต่อมาหลังจากที่ได้เดินทางมาถึงที่โรงแรม พอมาถึงก็ได้มีการประชุมงานในตอนเช้าตามปกติครับ ทางหัวหน้าได้แจ้งถึงรายละเอียดของการทำงานในวันนี้ว่า ทางกลุ่มลูกค้าได้เช็คเอาท์ออกหมดแล้วในชั้น 4 ให้คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็คือคุณจุ๋มกับพี่อีกคนหนึ่งขึ้นไปทำความสะอาดได้เลย โดยตัวหัวหน้าเองเนี่ยได้บอกกับคุณจุ๋มว่า วันนี้พี่อีกคนหนึ่งที่รับผิดชอบชั้นเดียวกันได้ขอลา แต่ก็ไม่เป็นไร คุณจุ๋มสามารถทำงานคนเดียวได้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าชั้น 4 ในวันนี้จะไม่ถูกเปิดให้แขกคนอื่นเข้าพักอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบร้อนอะไรในการทำความสะอาด เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณจุ๋มก็สบายใจครับเพราะว่าวันนี้ทั้งวันตัวเองก็จะได้ทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเร่งอะไร ถ้าคาดการระยะเวลาแล้วจำนวน20ห้องถ้าห้องไม่สกปรกมากก็น่าจะเสร็จทันช่วงเย็นพอดี หลังจากที่ประชุมงานกันเสร็จในช่วงเช้าทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานครับ ตัวคุณจุ๋มก็ขึ้นไปที่ชั้น 4หลังจากพอขึ้นไปถึงก็พบว่าบรรยากาศยังคงเป็นเหมือนเมื่อวานครับ ทุกอย่างดูอึมครึมไม่ค่อยสว่าง และความเงียบนั้นก็ทำให้ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก คุณจุ๋มได้แต่ปลอบใจตัวเองครับว่าไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากไปเอง หลังจากนั้นก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเพลง ตอนนั้นก็ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็เริ่มทำความสะอาดครับ การเก็บกวาดทำความสะอาดห้องในตอนนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างเรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติมีเพียงเสียงเพลงจากโทรศัพท์ที่ดังลั่นไปทั้งชั้น แต่พอทำไปได้สักพักหนึ่งความรู้สึกแปลกๆมันได้เริ่มต้นขึ้นคุณจุ๋มบอกว่าตัวเองเริ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลาครับ และเริ่มที่จะหันหลังไปสังเกตรอบๆตัวบ่อยขึ้น แต่พอดูแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังดูแล้วรอบๆตัวก็ไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติเลย คุณจุ๋มได้แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะคิดมากไปเองหรือเปล่า อาการขนลุกและความรู้สึกแบบนั้นก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่รู้ตัวอีกทีตอนนี้ห้องฝั่งทางขวามือคุณจุ๋มก็ได้จัดการเก็บกวาดจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เลยเริ่มต้นทางซ้ายมือต่อ หลังจากที่คุณจุ๋มทำความสะอาดไปได้ประมาณ3ห้อง อยู่ๆตอนที่เดินออกมาจากห้องที่3หางตาก็เห็นบางสิ่งบางอย่างเป็นลักษณะของผู้ชายคนหนึ่งครับแต่เห็นแค่เพียงแค่ด้านหลังผู้ชายคนนั้นเดินหายวับไปทางบันไดหนีไฟ เมื่อเห็นแบบนั้นตัวคุณจุ๋มเองได้แต่ยืนนิ่งครับทำอะไรไม่ถูกคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นในตอนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าแค่ตาฝาดไปเอง ด้วยความกลัวเริ่มพยายามมองซ้ายมองขวาเพื่อดูสิ่งที่ผิดปกติ แต่ทุกอย่างในชั้นก็ยังเงียบ มีเพียงเสียงเพลงจากโทรศัพท์เท่านั้น คุณจุ๋มดูเวลาในตอนนั้นครับพบว่าเป็นเวลาเกือบบ่ายพอดีก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวตัวเองจะลงไปพักเบรกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาทำต่อ หลังจากนั้นก็เลยรีบเดินก้าวเท้าอย่างรวดเร็วกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปยังลิฟต์พนักงาน แล้วกดลงไปที่ชั้นล่างครับ พอลงมาถึงห้องพักโดยอาการหน้าตาตื่นที่พวกพี่ๆเนี่ยจับสังเกตได้ครับ มีพี่คนหนึ่งได้ถามขึ้นมาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าแบบนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณจุ๋มไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีครับก็เลยตอบปฏิเสธไปว่าไม่มีอะไรตัวเองอาจจะแค่เหนื่อยเท่านั้นเองหลังจากนั้นคุณจุ๋มก็นั่งลงพยายามสงบสติอารมณ์ครับและพยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้น เวลาพัก1 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว รู้ตัวอีกทีคุณจุ๋มก็ต้องรีบกลับขึ้นไปทำงานให้เสร็จครับก่อนที่จะถึงเวลาเลิกงาน พอขึ้นไปถึงก็ทำงานต่อในห้องที่4ตอนนั้นยอมรับเลยครับว่าจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ เพราะว่าในหัวสุดท้ายก็ยังคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ดี คุณจุ๋มพยายามก้มหน้าก้มตารีบทำงานให้เร็วที่สุดครับ แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นตรงทางเดิน ด้วยความที่ตอนนั้นไม่ได้ปิดประตูนะครับคุณจุ๋มได้ยินเสียงนั้นเป็นเสียงฝีเท้าคนครับ เสียงนั้นเป็นลักษณะของรองเท้าแตะที่เดินดีดส้น แปะ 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 จังหวะเดินนั้นช้ามากครับแต่พอฟังแล้วมันเป็นจังหวะที่ช้าจนน่าขนลุก ด้วยความอยากรู้และอยากจะเคลียร์ให้หายคาใจครับคุณจุ๋มรีบเดินไปยังหน้าห้องเพื่อดูตรงทางเดินทันที แต่พอเดินออกไปนั้นเสียงก็ได้หายไปพบกับทางเดินที่ดูว่างเปล่า เมื่อเห็นแบบนั้นตัวเองรู้ได้ทันทีครับว่าชั้นนี้มีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอน เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงที่ตัวเองคิดไปเองครับ เมื่อเป็นแบบนั้นคุณจุ๋มคิดได้อย่างเดียวว่าต้องรีบทำให้เสร็จอีกไม่กี่ห้องที่เหลือแล้วจะได้รีบลงไปสักที ทำให้ห้องที่4เนี่ยงานได้เสร็จไปอย่างรวดเร็วมากครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เลยเดินต่อไปยังห้องที่5หลังจากที่เปิดประตูห้องที่5ไปคุณจุ๋มก็ต้องขนลุกครับ เพราะภาพที่เห็นในตอนนี้ก็คือห้องนี้ม่านยังถูกปิดอย่างสนิท ไม่มีแสงลอดเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียว กลิ่นอับของห้องนั้นยังอยู่แต่คุณจุ๋มรู้อยู่แล้วครับก็เลยเดินเข้าไปในห้องอย่างช้าๆโดยตั้งใจจะเดินตรงไปที่ม่าน แต่พอเดินพ้นห้องน้ำเข้ามาสายตาก็ได้พบเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นนั่งหันหลังอยู่ที่หัวเตียงครับ คุณจุ๋มตกใจเป็นอย่างมากครับว่าทำไมถึงเข้ามาและเจอกับผู้ชายคนนี้ได้ ด้วยอารมณ์ที่ไม่ได้คิดว่าจะเจอกับใครครับทำให้คุณจุ๋มเนี่ยถึงกับสะดุ้งสุดตัว แล้วก็พูดขอโทษออกไปในทันที แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น อยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามา แต่สิ่งที่ทำให้คุณจุ๋มต้องช็อกและขนลุกไปทั้งตัว ก็เพราะว่าในความมืดนั้นการหันหน้ามาของผู้ชายคนนี้ไม่ได้หันมาทั้งตัวครับ ผู้ชายคนนั้นได้แต่หมุนคอไปเรื่อยๆอย่างช้าๆจนสุดท้ายหน้าของผู้ชายคนนั้นก็หันมามองคุณจุ๋มโดยที่ตัวกับหัวหันไปคนละทางกัน เมื่อเห็นแบบนั้นคุณจุ๋มได้แต่ยืนช็อกครับทำอะไรไม่ถูก ผู้ชายคนนั้นเริ่มยิ้มและก็พูดว่า ไม่เป็นไรครับ หลังจากนั้นคุณจุ๋มก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย คุณจุ๋มมารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในห้องพักพนักงานแล้วครับ โดยมีพี่ๆหลายๆคนช่วยกันปฐมพยาบาลอยู่ หลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วพอหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณจุ๋มต้องช็อกครับ ตัวเองเลยจำไม่ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น หลังจากที่นั่งสงบสติอารมณ์อยู่สักพักก็ต้องขนลุกอีกครั้งเพราะว่าคุณจุ๋มเริ่มจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ และก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับพี่ๆและหัวหน้าฟัง แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อทุกคนได้ยินเรื่องที่คุณจุ๋มเล่าแล้วไม่มีใครทำหน้าตกใจเลยครับ ทุกคนได้แต่ทำหน้านิ่งจนคุณจุ๋มเริ่มสังเกตอาการได้ ก็เลยคาดคั้นว่าห้องนั้นมันมีอะไรกันแน่ จนสุดท้ายทุกคนก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่าที่ชั้น 4 จะมีห้องพักอยู่ห้องหนึ่งซึ่งห้องนี้จะไม่ถูกเปิดให้บริการ นั่นคือห้อง 405 เพราะไม่ว่าใครได้เข้าไปในห้องนี้ก็ต้องเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวกันทุกคน โดยห้องนี้ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งครับได้เข้ามาพัก โดยเปิดห้องพักไว้ 3 คืน แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปก็ไม่มีใครเห็นว่าผู้ชายคนนี้ลงมาเช็คเอาท์ครับจนสุดท้ายทางพนักงานได้ไปเปิดห้องดูและพบว่าผู้ชายคนนี้กินยาฆ่าตัวตายอยู่บนเตียง แต่เพราะว่าด้วยเวลาผ่านมาหลายวันครับทำให้สภาพศพไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นทางโรงแรมก็เลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างภายในห้องใหม่ทั้งหมดครับและเปิดให้บริการห้องนี้ต่อ แต่ลูกค้าที่มาพักห้องนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงก็จะต้องรีบหนีออกมากลางดึกทุกราย โดยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะเจอกับผู้ชายปริศนาคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ปลายเตียงบ้างหรือแม้แต่เดินไปเดินมาในห้องช่วงกลางดึก เจอแบบนั้นกันจนอยู่ไม่ได้ครับ ส่วนเรื่องที่ทุกคนไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับคุณจุ๋มก็เพราะว่าห้องนี้มันไม่ได้เปิดให้บริการครับ หลังจากที่ตัวแม่บ้านเปิดเข้าไปก็จะพบว่าทุกอย่างยังอยู่ในสภาพปกติ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่เดินเข้าไปในห้องครับก็จะไปทำความสะอาดที่ห้องถัดไปทันทีกลัวว่าถ้าเกิดบอกคุณจุ๋มไว้ล่วงหน้าแล้วคุณจุ๋มจะเกิดความระแวงและจะไม่ได้ทำงานเอาแต่เมื่อคุณจุ๋มได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ทำให้รู้สึกกลัวและขนลุกเป็นอย่างมากครับ ยิ่งพอนึกถึงประสบการณ์ที่ตัวเองได้เจอทำให้ไม่กล้าที่จะทำงานในโรงแรมแห่งนี้อีกต่อไป ในวันนั้นคุณจุ๋มก็เลยขอลาออกทันทีครับแล้วก็ไม่กลับไปที่โรงแรมแห่งนี้อีกเลย และนั่นก็คือเรื่องราวประสบการณ์ความหลอนที่คุณจุ๋มกรุณาส่งเรื่องราวเรื่องนี้มาทางเมลเพื่อให้ผมได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ต้องขอขอบคุณเมลจากคุณจุ๋มไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วขนลุกและน่ากลัวมากเลยใช่ไหมครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญแบบนี้ถ้าอยากให้ผมได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่เมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ